อาหารต้านโรคนะครับจะขาดเมนูที่เป็นเมนูผักไม่ได้เลยวันนี้เรามีเมนูแกงขี้เหล็กหมูย่างนะครับใครเนี่ยที่เป็นโรคเครียดนอนไม่ค่อยจะหลับเมนูนี้เนี่ยเหมาะมากๆสามารถแก้และบรรเทาอาการได้นะครับที่สำคัญรสชาติเข้มข้นอร่อยมากๆเดี๋ยวไปทำกันเลยนะครับ แกงขี้เหล็กนะครับของเราประกอบด้วยอะไรบ้างก็คือประกอบด้วยขี้เหล็กนั่นเองใบขี้เหล็กใช้ทั้งส่วนดอกแล้วก็ส่วนใบนะครับขี้เหล็กเนี่ยมีรสขมเวลาเรามาใช้เนี่ยเราต้องไปต้มในน้ำร้อนทิ้งน้ำหลายๆรอบประมาณสักสามรอบไอ้ดอกขี้เหล็กเป็นดอกตูมๆเนี่ยนะครับมีวิตามินซีสูงมากจะช่วยให้ร่างกายมีภูมิต้านทานกับพวกโรคหวัดต่างๆนะครับก่อนที่จะทำแกงขี้เหล็กเราก็ต้องมาโขลกเครื่องแกงกันก่อนนะครับเครื่องแกงของแกงขี้เหล็กเนี่ยก็ประกอบด้วยพริกแห้งเม็ดใหญ่แช่น้ำให้นุ่มนี่มีหอมแดงกระเทียมกระชายตะไคร้แล้วก็ข่าแล้วก็กะปิเราจะมาโขลกรวมกันนะครับเริ่มจากอะไรดีนะ เอาหอมแดงก่อนก็ได้ สับให้ละเอียดก่อน เวลาโขลกจะได้โขลกง่ายๆนะครับ อ้าว หอมแดงเตรียมไว้ ข่านะครับใช้นิดเดียวใช้แค่ครึ่งช้อนชาแล้วก็หั่นละเอียดไว้ หั่นข่าเตรียมเอาไว้ ตะไคร้นะครับเราจะใช้ครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็มีกระเทียมนะครับใช้เจ็ดเม็ดเอากระเทียมมาบุบนะครับอ่ะแล้วเราก็สับ กระชายเอากระชายเนี่ยมาสับละเอียดเหมือนกันนะครับ สุดท้ายท้ายสุดก็คือพริกนะครับเราใช้พริก แห้งเม็ดใหญ่แช่น้ำเอาเม็ดออกแล้วก็สับ ตอนนั้นนะครับ ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องตำเครื่องแกงของเราเริ่มจากการโขลกของแห้งก่อนนะครับเราจะโขลกเกลือพริกแล้วก็ ตัวเม็ดพริกไทยด้วยกันก่อนนะครับ อ่ะตอนนี้พริกของเราแหลกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่พวกของแห้งอย่างอื่นตามลงไปก็คือมีตะไคร้ใส่ไปก่อนแล้วก็ข่า นี่โขลกต่อ อ่ะตอนนี้ ของที่อยู่ในครกก็เริ่มละเอียดแล้วเราจะใส่ที่เหลือลงไปเลยนะครับก็มีกระชายหอมแดงแล้วก็กระเทียม ตอนนี้ละเอียดแล้วเราจะใส่กะปิลงไปเลย ตามสุดท้ายให้เข้ากัน ตอนนี้นะครับเครื่องแกงเสร็จแล้วพักไว้ก่อน ผมย่างหมูมาเรียบร้อยแล้วใช้หมูส่วนสันคอนะครับย่างให้แบบสีสวยเลยแล้วเราจะมาหั่นเป็นชิ้นเพื่อที่จะมาใส่ในแกงขี้เหล็กของเรานะครับไม่ต้องหมักไม่ต้องอะไรเลย เอาไปย่าง ในกระทะ ให้สวยให้หอมหมูย่างพริกแกงเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรา ตั้งกระทะเลยขั้นต้นนะครับเดี๋ยวเราจะเอาหัวกะทิไปผัดกับพริกแกงก่อน ใส่ไปประมาณครึ่งถ้วยก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยให้เอาพริกแกงที่เราโขลกไว้เนี่ยลงไปผัดเลย ใช้ไฟค่อนข้างอ่อนค่อยๆผัดไปนะครับผัดให้พริกแกงของเราหอมแล้วก็ หัวกะทิของเราแตกแตกน้ำมันเล็กน้อย อ่าพอเราผัดเครื่องแกงกับหัวกะทิไปสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะเติมหมูลงไปเลยนะครับ ผัดหมูกับเครื่องแกงนะครับให้เครื่องแกงแล้วกะทิมันซึมเข้าไปในหมู สิ่งที่สำคัญนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำปลาร้านั่นเอง ดมแล้วเป็นลมแต่ว่ากินเข้าไปผสมเข้าไปแล้วแบบ อร่อยมากๆต้องลองนะครับ ปลาร้า ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ ใส่เข้าไปหนึ่งช้อน ผัดให้เข้ากันเลย พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเติมหางกะทิเข้าไปหนึ่งถ้วยแล้วก็เติมน้ำสต๊อกหมูเข้าไปอีกหนึ่งถ้วยคนให้เข้ากันเลย ตอนนี้นะครับกลับมาเดือดอีกครั้งเอาพระเอกของเราลงใส่เลยขี้เหล็กอย่าลืมว่าต้องเอาไปลวกต้มในน้ำสามน้ำขึ้นไปนะครับให้เขา หายหายขมหรือว่าขมน้อยที่สุด ใส่ลงไปเลย พอเราใส่ใบขี้เหล็กและดอกขี้เหล็กลงไปนะครับแล้วก็เคี่ยวน้ำน้ำแกงกับใบขี้เหล็กเนี่ยอีกต่ออีกประมาณห้านาทีเพื่อให้ ใบขี้เหล็กเขาดูดเอาน้ำน้ำแกงอร่อยอร่อยหวานๆเข้าไปนะครับ ลักษณะน้ำแกงนะครับต้องข้นๆคลักๆแบบนี้นะครับเพราะว่ามีใบขี้เหล็กปริมาณมากนะครับลงไปปุ๊บเนี่ย จบแกงขี้เหล็กของเราด้วยหัวกะทิที่เหลืออีกครึ่งถ้วยนะครับเทใส่ไปเลย นัวมาก เดี๋ยวเราชิมให้ดูกันเลยว่า รสชาติเนี่ยเป็นยังไง แต่ดูจากสีเนี่ยนัวมาก กินให้อร่อยต้องกินกับข้าวสวยร้อนๆ อืม มันได้ทั้งแบบเครื่องแกงได้ทั้ง กะทินะครับความขมของขี้เหล็กเนี่ยลงไปในน้ำแล้วที่สำคัญมันมีความมันของหมูย่างที่เราใส่ไปด้วย ทำให้ น้ำเนี่ยมันกลมกล่อมมากด้วยความที่เราต้มหลายรอบนะครับใบขี้เหล็กก็เลยนุ่ม ไม่แข็งเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันเหลือความขมเพื่อเป็นความอร่อยอยู่นิดนึงยังไม่หายขมซะทีเดียวซึ่งเป็นคุณลักษณะที่ดีของขี้เหล็กเรียกได้ว่าถ้าได้กินเนี่ยหลับฝันดีหลับเร็วคลายเครียดแน่นอนเดี๋ยวมาตักเสิร์ฟกันเลยดีกว่า เท่านี้นะครับแกงขี้เหล็กหมูย่างของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใครเป็นโรคเครียดนอนไม่หลับแกงขี้เหล็กช่วยคุณได้ไม่ต้องพึ่งยาอีกต่อไปแล้วครับ จบไปแล้วครับกับสองเมนูอาหารต้านโรคช่วงหน้าอีกหนึ่งเมนูที่จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงแถมยังมีสรรพคุณต้านโรคร้ายอย่างมะเร็งอีกด้วยห้ามพลาดนะครับกับยำ broccoli